ตัว Simulation เนี่ยมันมันคืออะไร เดี๋ยวให้พี่บอลอธิบายก็ได้ เอาแบบคร่าวๆเลย
อ่ะได้ได้
อ่าคร่าวๆนะครับ
สั้นๆเลย
โอเคครับผมก็ในตัวของโปรแกรม Simulation ละกันนะครับ ถ้าเกิดเรียกง่ายๆมันเรียกว่าโปรแกรมจำลองนะครับเหมือนกับแทนที่เราต้องไปสร้างชิ้นงานจริง แล้วก็มาทดสอบนะครับเราก็ทำในโปรแกรมก่อน
อืม อืม
เพราะว่ามันจะช่วยให้เรา
อืม
save cost save เวลานะครับในการทำชิ้นงานต่างๆได้
ต้องไปทำจริงเนาะบางทีงานใหญ่
ใช่ครับ
ใช่
มากอะไรอย่างนี้เนาะไม่คุ้มนะ
ใช่ ถูกต้องเลยครับผม ก็อย่างอันนี้ผมยกตัวอย่างมาละกันนะครับ เป็นโมเดลง่ายๆ อันนึงเป็นเหมือนกับตัว เอ่อ ที่ห้อยเอ่อตัวหิ้งพระละกันนะครับ
อืม อ่าครับอ๋อ support มัน
support หิ้งพระ
support หิ้งพระ
อ่า
ครับผม อ่าเทิดทูนบูชานะครับ ทีนี้ ตัวชิ้นงานตัวนี้นะครับ ก็เวลาที่เราวิเคราะห์เนี่ย โดยปกติแล้วก็กำหนดเหมือนกับเวลาที่เราใช้งานจริงเลย
ครับ
อย่างงานตัวนี้ก็จะมีเหมือนกับ เราก็ใส่วัสดุไปนะครับเป็นเหล็กเป็นไม้แล้วแต่นะครับ ใส่จุดยึดไปนะครับ
ครับ
ก็ตรงนี้จะมีรูน็อตอยู่สี่อันนะเราก็ยึดตรงนี้
อืม อืม
ใส่เรื่องของ น้ำหนัก
แรง อืม
อ่าลงไปนะครับรับน้ำหนักเท่าไหร่ เสร็จแล้วเราก็วิเคราะห์ออกมา นี่คือโปรแกรม Simulation นะครับ
แค่นี้เอง ง่ายๆเราก็รู้แล้วว่าเอ่องานที่เราออกแบบมามันมันรับน้ำหนักได้ไหม
ใช่
หรือว่ารับกับสภาวะที่เราต้องไปทำงานจริงได้หรือเปล่า
ใช่ หรือว่าบางทีแบบอยากจะรู้ว่ามันแอนเท่าไหร่นะครับ
แบบนี้
มี safety factor เท่าไหร่ อันนี้ก็สามารถที่
อืม
อืม
จะโชว์ผลลัพธ์พวกนี้ออกมาได้เหมือนกัน
ครับ
ครับ ตกลงพังไหมครับงานนี้
ไม่พังสิครับ
ไม่พัง
ไม่พัง
อ่าไม่พัง
เหลือเหลือเยอะไหม
เยอะเลย ถ้าเกิดเราดู
เยอะ
โอ้
เนี่ย safety factor ยี่สิบเท่า
ยี่สิบยี่สิบอืม
โอ้โห งั้นทำให้มันบางได้อีกใช่ไหมครับ
โอ้ ใช่ครับผม
นะฮะ
ก็ซื้อ
อันนี้คือข้อดีเลย
ซื้อพระองค์ใหญ่มา เช่าพระองค์ใหญ่มา
พระประธานแต่พระประธานเลย
พระประธานมาตั้งเลย
ครับประธาน
โอเค
ตั้งมาสูงเลย
เอาเข้าบ้านเอาเข้าบ้านไม่ได้ใหญ่เกิน
นั่นติดประตูก่อน โอเค อ่ะแต่ทีนี้ ตอนนี้เราเห็นแล้วมันแข็งแรงมากๆเลยนะครับ ตัวอะไรที่จะเข้ามาช่วยครับ ที่จะทำให้มันลดน้ำหนักได้ ก็คือที่พี่ชาพูดเมื่อกี้เลย
อ่า อ่าใช่ไหมเทคโนโลยีใหม่
Topology
อ่างั้นเกือบจำไม่ได้
อ่า
Topology อ่า <laughs> ครับผม Topology คืออะไรนะครับ มันคือตัวฟังก์ชันที่เข้ามาช่วยแล้วกันนะครับทำให้
เดี๋ยวสลับจอให้
อ่ะมันคือฟังก์ชันที่เข้ามาช่วยให้เราสามารถ ลดน้ำหนักของโมเดลลงได้นะครับ
ครับ
โดยที่เราไม่ต้องคิดโปรแกรมคิด่ให้
นี เป็นไง
อืมโปรแกรมคิดให้เองเลย
อ่า
คือคือ concept เก่าของตัว Simulation Software ทั่วๆไปทุกๆซอฟต์แวร์เนี่ยคือหนึ่งเลยเราต้องออกแบบโมเดลมาก่อนพี่น็อต
ใช่ครับ
เราจะลดรูปอะไรไม่รู้แหละ เราต้องลดมาเองก่อน
อืมใช่
แล้วเราก็ค่อยมาซิมอีกรอบหนึ่งวิเคราะห์อีกรอบหนึ่งว่ามันพังไม่พังยังไง
ใช่ครับ
คือเหมือน trial error ไป นะครับเดี๋ยวท่าน
บางทีก็ใช้เวลานาน
โอ้นานไม่ใช่บางทีนานนอนครับ
นานมาก แล้วอาจอาจจะไม่ได้ดีไซน์ที่ดีที่สุดก็ได้ ใช่ไหมครับ
อ่า
อันนี้ก็
ใช่
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูให้ให้พี่บอลลองสาธิตตัว topology ดูว่ามันเป็นว่าหน้าตามันเป็นยังไง
อ่ะได้เลยครับผมทีนี้ในตัวของ
อืม
topology นะครับเรียกง่ายๆ คือมันเหมือนกับต่อยอดมานิดนึงจากการวิเคราะห์แบบที่เราทำกันเมื่อสักครู่นะครับ
อืม
เพราะว่าในตัวฟังก์ชันของ topology เอง ก็กำหนดคล้ายๆกันนะครับ ก็ใส่วัสดุ
อือฮึ
ใส่เรื่องของจุดยึดต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ใส่น้ำหนัก
อืม
แต่ทีนี้มันจะมีตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ชื่อว่า Goal and Constraint
ครับ ผม
Goal and Constraint
ตัวนี้แหละคือให้เรากำหนดเป้าหมาย เพราะว่าเรากำลังจะบอกให้โปรแกรมคิดให้ว่าโมเดลเราควรจะต้องหน้าตาเป็นยังไง
ครับ
แต่ว่าบางทีเนี่ยพอโปรแกรมคิด บางทีมันคิดมาแบบเราไม่สามารถสร้างได้
อ
<laughs> อ่าเพืราะมันจะพยายามลดสุดๆเลยแต่ว่าลดกลายเป็นว่าเราทำไม่ได้
ม ครับ อ่าผลิตจริงยาก
ครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการกำหนดตรงนี้เข้าไปนะครับ อย่างอันนี้ผมก็กำหนดเป้าหมายเข้าไปว่าต้องการที่จะได้ชิ้นงานที่มีความแข็งแรง
ครับผม
โดยมีสัดส่วนความแข็งแรงต่อน้ำหนักเนี่ยต่ำที่สุดอ่า
อ๋อคือรายละเอียดเบื้องเบื้องลึกก็ทำได้อีกเยอะเหมือนกัน
อืม
ใช่ พอถ้าเกิดเวลาที่เราลดน้ำหนักของชิ้นงานลงเนี่ยแน่นอนบางทีความแข็งแรงมันลดลงด้วย
ครับ
อ่าเราก็ต้องหาสัดส่วนที่มันเหมาะสมที่สุด อารมณ์เหมือนเศรษฐศาสตร์แล้ว
อา เหมือนเศรษฐศาสตร์นะ
<laughs> นิดนึง
อ๋อ
ครับ
นะครับ
แค่นี้เองเราก็มาเลือกเลือกไปแล้วแต่เราอยากได้แบบไหนยังไง
ใช่แล้วเราสามารถเลือกได้ด้วยนะว่าต้องการลดน้ำหนักกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับอืม
ใช่เพราะถ้าเกิดยิ่งเราลดมากอ่าโปรแกรมก็จะพยายามหาวิธีทางว่าเฮ้ยหน้าตาโมเดลควรเป็นยังไงถึงจะได้น้ำ
เอาออก เอ
อืม
หนักเท่านี้
อครับ
ครับ
นะพอ
ตาม condition ที่เราบอกปุ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วมันหน้าตามันจะเป็นยังไงครับพี่บอล
ใช่ อ่าเดี๋ยวขออีกนิดนึง
อ่าเอาครับ
<laughs> ยังยังคือเราได้เป้าหมายเรื่องน้ำหนักเรียบร้อยแล้วคราวนี้เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าแล้วผลิตจริงไหมนะครับไม่มันก็จะมีมาที่ตัว
อ่าครับ อืม
manufacturing control ตรงนี้
อื
ก็จะมีให้กำหนดเช่น
ม
เราบอกว่าชิ้นงานนี้ต้องสมมาตรสองด้านนะอ่ะมันก็จะมีตัว symmetry อยู่
อืม
อ๋อครับ
อ่าเป็นการบอกว่าแกนกลางแกนกลางของเราจะอยู่ตรงไหน
อ๋อ
ต้องผ่าครึ่งตรงนี้นะ หรือว่าถ้าเกิดเป็นพวกงานที่เราต้องมีการรักษารูปทรงบางอย่างไว้
อืมอืม
ครับ
เพราะว่าเราต้องไปขันน็อตยึด เราต้องไป
อาใช่
อ๋อครับ
มีผิวเรียบๆไว้วางของ ถ้าเกิดโปรแกรมไปลดหายไปอาจจะยุ่งอีกอ่ะ
อ๋อเลือกได้อีก
ก็จะมีระบุได้อย่างเช่นนี้ผมระบุให้ดูน็อตเนี่ยเก็บไว้ด้วย
เอานี้ไว้
อย่าไป
ครับ
อ๋อ
ลดมันเยอะ
ครับ
นะครับ ระบุรูน็อตไป แล้วก็เรื่องของถ้าเกิดเป็นงานพวกฉีดพลาสติกอ่าเราก็สามารถกำหนดได้ว่าต้องการดึงโมลออกทางด้านไหนได้ด้วยครับ
อ๋อทำแบบนี้ได้อีก
คำนึงถึงการผลิตจริงด้วย
ทำ taper เผื่อไว้ให้หน่อยนึง
ใช่ ซึ่งพอเราวิเคราะห์มาเสร็จปุ๊บนะครับ ผลลัพธ์ที่เราได้คือหน้าตาที่โปรแกรมคิดมาให้หน้าตาประมาณนี้ นี่
แล้ว
อืม
แล้วใช้เวลาในการวิเคราะห์นานไหมครับพี่บอลตัวงานอันนี้
อันนี้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักที่เราเลือกเลย
อ
เพราะว่า
ื
อืม
ถ้าเกิดเราบอกว่าลดน้ำหนักสักประมาณ
ม
สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน โปรแกรมก็ไม่ต้องคิดเยอะ ลดนิดลดนู่น
อืม
นี่ครับ
นิดนี่หน่อยมันก็ได้แล้ว
ก็หน้าตาออกมาแบบทุลักทุเลเหมือนกันนะ
อาใช่ครับ
ประมาณนั้น
แต่ว่าแต่ว่าเราอย่างน้อยเราจะได้ guideline มาก่อนว่าเฮ้ยโอเคทรงมันประมาณนี้แหละเราก็แบบไปตัดหรือว่าสร้างให้มันสวยๆอีกรอบหนึ่งก็ได้
อืมครับ
ใช่มันเป็นไอเดียให้เรานะว่าเราควรจะลดน้ำหนักมันยังไงดี
เออ มัน guideline ให้เนาะ
ครับอันนี้เรา
ใช่
อันนี้เราต้องไป ไปสร้างเองต่อไหมครับ หรือว่า Export ได้ด้วยตัวนี้
อ่ะ ตัวนี้เราสามารถ export ไปได้นะครับ
นี่ไง
อ๋อ
มันจะมี export smooth mesh อยู่ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าเวลา export ออกมาเนี่ยเนื่องจากว่าเวลาโปรแกรมมันลดน้ำหนักเนี่ย
ครับ
ครับ
มันอยู่ที่เขาเรียกว่า mesh ของโมเดลนะครับ
อืม
อืม
อย่างผมไปดู mesh ให้ดูก่อนอ่าหน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่คือสิ่งที่โปรแกรมมองเห็น แล้วโปรแกรมก็จะมองว่าเอ๊ะ
อืม
แล้วก้อน mesh ตัวไหนนะไอ้ก้อนสามเหลี่ยมตัวเนี้ย
หายไป
ตัวไหนที่มันไม่ค่อยรับน้ำหนัก
อืม
มันก็จะไปลดมันทิ้งซะ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่ได้ผลลัพธ์ออกมาเนี่ย มันก็
ก็จะเป็นเหลี่ยม
ใช่ มันจะ export มาเป็นเหลี่ยมๆนิดนึง
ๆอืม
แต่ว่าอย่างน้อยเราได้
อืม
guideline แล้ว อย่าง
อา
อ่า
ที่คุณ
ใช่
ครับ
น็อตว่า
ครับ
เราก็ไปวาดให้มัน
ถ้าไม่ซีเรียสถ้าไม่ซีเรียสนะก็ปริ้นได้ด้วยนะ
ถูกต้อง
อา
อ่า
เพราะว่าเราสามารถ export เป็น เอส ที แอล ได้
อืม
แล้วก็เอาไฟล์ เอส ที แอล เนี่ยไปสั่งปริ้นได้เลย
อ๋อไปพรินต์ได้เลย
ใช่
ใช่ จะเป็นกราฟิก
รับแรงได้แน่นอน
อืม เป็นเอส
นะครับ
ที แอล เป็นก้อน solid ก็ได้ เป็น surface ก็ได้
แล้วก็ตอนนี้ AppliCAD นะครับกำลังจะมีเทคโนโลยีล่าสุดเลยสุดๆ
สุดนะ
อาพรินต์โลหะ
เลย อ่าปริ้นโลหะทองแดงสแตนเลสได้หมดทีนี้
อา ครับ
นะชิ้นงานแข็งแกร่งแล้ว
เอาตัวนี้ไปใช้ได้เลย
ใช่ครับ บางคนซีเรียสบอก ชิ้นงานรูปร่างอย่างเงี้ย จะไปขึ้นรูปได้ยังไงถูกไหมอ่า
ไม่ต้องขึ้นปริ้นเลย
ไม่ต้องขึ้น พรินต์เลยนะครับ
นะ เออ